มาเรื่องของความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินกันบ้างฮะคุณเสกชัยเมื่อคืนนี้ประมาณสักตีหนึ่งนะครับคุณณรากรวิภาชน
ครับ
พนักงานบริษัทในเครือเนชั่นนี่กลับบ้านกลับจากบริษัทหวังจะกลับบ้านนะฮะปรากฏว่าไปเจอคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์มาคันหนึ่งแต่ว่าซ้อนกันมา3คน
ครับ ครับ
คนแรกคุณเสกชัย ล็อกคอแบบนี้เลยฮะพิงกำแพงมีปืนมีอาวุธปืนนะฮะ
ครับ
คนที่3ใช้มีดนี่ถือมีดเอาไว้เลย
อืม
โอ้โหน่ากลัวนะฮะ
ซึ่งทางเนชั่นคือบริเวณจุดที่ข้ามสะพานลอยตรงข้ามเนชั่นฮะมี2จุดนะท่านผู้ชมครับคือจุดหนึ่งบนสะพานลอยบนสะพานลอยแห่งนี้อยู่ในความรับผิดชอบของสน.บางนานะครับซึ่งจุดนี้ก็เกิดเหตุบ่อยครั้งคนร้ายขึ้นไปที่ชิงทรัพย์ด้านบนมีอยู่บางครั้งคนที่อยู่ในซอยเปรมก็ถูกชิงทรัพย์บริเวณป้ายรถเมล์ด้านล่างริมถนนแต่อีกจุดหนึ่งคือข้ามคลองไปแล้วแล้วก็เป็นทางลอดใต้อุโมงค์เพื่อที่จะไปฝั่งตรงข้ามจุดนั้นคืออยู่ในความรับผิดชอบของสน.บางแก้ว
ครับ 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 ครับครับ สภ.
จุด
บางแก้ว
สภ.บางแก้วแล้วก็จุดนี้ก็เกิดเหตุที่ชิงทรัพย์บ่อยครั้งเหมือนกัน
แก้วครับ ครับ โอ้โหแค่สองพื้นที่เองนะฮะแต่มันก็ไม่ไกลอะคุณเสกชัยถ้าข้ามสะพานไปปุ๊บก็เป็นของสภ.บางแก้ว
ครับ ครับ
แหมมันก็ไม่กี่เมตรเองนะฮะนิดเดียวเองนะครับแต่ว่าคนร้ายก็คงจะก่อเหตุลักษณะแบบนี้มาบ่อยเมื่อคืนนี้พนักงานในบริษัทในเครือเนชั่นคุณนรากรเจอกับตัวเองเลยนะ
นิดเดียว ครับ
ลองไปฟังเสียงดูครับ
ประมาณตี 1อะครับผมทำงานเสร็จผมก็เลิกงานแล้วผมก็เดินผ่านทางเนี้ยกลับปกติ
อืม ครับ
ทีนี้พอผมเดินไปถึงตรงนู้นเงี้ยก็มี วัยรุ่น3คน ดักจี้
อืม
ขับมอไซค์สวนผมเข้ามาอะไร
ครับคือลอดใต้สะพานตรงนี้เลยใช่ไหมฮะเพื่อจะไปฝั่งตรงข้าม
ใช่ ใช่ครับคือผมรอดไปแล้วนะเลยไปถึงตรงทางโค้งตรงนั้นน่ะ
อ่า ครับ
แล้วทีนี้ก็มี3คนพอลงมาเขาใส่หมวก3คนเลยใส่หมวกกันน็อกอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวพาผมไปดูตรงจุดที่เกิดเหตุเลยดีกว่าลอดใต้ตรงนี้ไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่
ตรงนี้ปกติแล้วเนี่ยมันเป็นทางลอดที่ข้ามไป อีกฝั่งหนึ่งเป็นชุมชนซอยเปรมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วปกติคือคุณจุ้ยผ่านมาตรงนี้ตอนดึกๆมันจะเป็นยังไงมีรถอะไรผ่านอย่างนี้เยอะไหมฮะ
ครับผม ถ้าตอนประมาณตี 1นี่จะไม่ค่อยมีรถละถึงตอนนั้นก็จะ มันจะมืดมากคือตอนที่ผมกลับตอนนั้นนี่มีแต่ผมคนเดียวกับแก๊งนั้นแหละเข้ามาตี
อืม ครับ แต่ถ้าเป็นตอนกลางวันเนี่ยก็คือจะมีรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผ่าน
ใช่ครับก็จะมีรถพลุกพล่านอย่างเงี้ยครับ
อยู่ตลอดเวลา อ๋อ
แต่ว่าสักประมาณ5 ทุ่มอะครับ
ครับ
มอไซค์ตรงนี้ก็จะไม่มีแล้ว
คุณจุ้ยก็เดินมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะเมื่อคืน
ใช่ปกติ
ปกติก็จะเดินอย่างนี้ทุกวันเลย
ใช่ครับ
ครับ
ตอนนั้นผมอยู่ผมก็เดินมาประมาณตรงนี้ละ
ตรงนี้เลยเหรอ
เลย ไปอีกไปอีกเนี่ยประมาณเนี้ยทีนี้พอมันดักตรงนี้บอกมึงหยุดเลย
คุณจุ้ยเดินมาถึงตรงนี้ปุ๊บ
ใช่
เสร็จปุ๊บมันมาทางไหนฮะ
เสร็จปุ๊บ เขามาทางนี้ครับขับ มา3คน
อ่า
ทีนี้พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาบอกให้ผมหยุดเลยหยุดเลย แล้วก็ลงมาลงจากรถ3คนอีกคนนึงก็เข้ามาจับคอเสื้อผมผลักติดอย่างเงี้ย
ครับ
ผมไม่ยืนอย่างเงี้ย
ติดกับบริเวณริมรั้วตรงนี้เลย
ใช่
แล้วเสร็จแล้วยังไงต่อ
แล้ว 3คนเขาก็มาล้อมผม ทีนี้ตอนนั้นผมไม่เห็นหน้าเขาไงว่าเขาใส่หมวกแต่มีคนหนึ่งอะเปิดหน้าอยู่ตรงเนี้ยผมเห็น2คนเนี้ยคนหนึ่งถือ ถือปืนนะแต่ผมดูแล้วน่าจะเป็นปืนปลอมอะฮะ
ครับ
ใช่เขาก็หยิบปืนปลอมขึ้นมาอีกคนนึงก็ตะโกนเรียกอาร์ตจะยิงอาร์ตจะยิงอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นแบบชักปืนข่มขู่ผมให้กลัวอะไรเงี้ย
อ่า
แต่ทีนี้ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่เท่าไหร่ผมไปสังเกตคนนี้ไงเขาก็มีมีด
ครับ
พอเขามีมีดเนี่ย ผมก็เลยตะโกนบอกเขาบอกว่าเอ้ยผมไม่มีเงินหรอกผมมีเศษเงินติดตัวนิดหน่อยเอง พอผมบอกอย่างนี้ปุ๊บ อีกคนนึงเขาก็เข้ามาล้วงเงินผมเลย ล้วงเงินตอนนั้นผมก็อยู่อย่างเงี้ยเขาก็ล้วงล้วงปุ๊บ ไอ้จังหวะที่ล้วงเงี้ยเขาก็บอกว่าเออแล้วมือถือมึงล่ะอะไรเงี้ยเอามือถือมึงมาด้วยอะไรเงี้ยผมบอกโอ๊ยผมให้ไม่ได้
ครับ
อะไรเงี้ยผมก็ล็อกมือถือผมไว้ล็อกกระเป๋าที่ใส่มือถือแต่ความจริงเงินส่วนใหญ่ผมจะอยู่ในกระเป๋าใหญ่ใบนี้
อืม
เขาเลยล้วงไม่ได้ ทีนี้จังหวะที่เขาพยายาม จะหยิบไปล้วงอะไรเงี้ย ผมก็จับมือของคนที่มีมีดนะ
อืม
ผลักแล้วผลักพวกคนเข้าไปหากันอะไรเงี้ยแล้วผมก็วิ่งขึ้นร้านข้าวต้มนี่เลย
ครับ ทางที่วิ่งหนีเนี่ยตอนนั้นคือพอเขาผลักมาถึงตรงนี้ปุ๊บเขาเสียหลัก
ใช่
เราก็วิ่งหนีมาทางนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ลองวิ่งไปตรงเดินไปตามทางตรงนี้หน่อย
เนี่ยผมก็วิ่งวิ่งขึ้นไปปุ๊บ
คือ ครับ
ไอตอนจังหวะเนี้ยเขาก็ตะโกนเลยเอ้ยอาร์ตยิงเลยอาร์ตยิงเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาคงยิงไม่ได้หรอกเขาคงปืนปลอมอะไรเงี้ย
ครับ
แต่คือเขาคงจะหนีทีนี้ผมก็วิ่งขึ้นตรงนี้วิ่งขึ้นร้านข้าวต้มนี้
อ๋อ ทางวิ่งตรงนี้เนี่ยขึ้นร้านข้าวต้มข้างบนเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนหน่อยแล้วกันคือเดินขึ้นมาตรงนี้เพื่อที่จะมาหาขอความช่วยเหลือ
ครับผม ได้ครับ มาหาคนช่วยตรงนี้ครับ
ครับ
เนี่ยพอมาถึงผมก็เข้าไปข้างในร้านปุ๊บผมก็บอกว่าพี่ครับช่วยผมด้วยมีคนจี้ผมอะไรเงี้ย
อ่า
พี่เขาก็ออกมาดูกันนิดหน่อย
แล้วคนร้ายตามมาไหมฮะ
มีตามมาคนหนึ่งครับขึ้นไดมาถึงตรงนี้แต่ประมาณว่าพอขึ้นมาถึงตรงนี้เขาเห็นคนอย่างเงี้ย เขาก็เรียกเอ้ยไปได้แล้วอะไรเงี้ยนัดไปได้แล้วเออประมาณนั้น
พูดชื่อด้วยเหรอฮะ
ใช่แต่คงเป็นชื่อเล่นนะครับ นั่นแหละเขาก็พอเรียกปุ๊บเขาก็ไปทีนี้ผมก็เลยโทรเรียกเพื่อนแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมาอะไรเงี้ยครับ
ครับ ตอนช่วงจังหวะเกิดเหตุก็คือใกล้ๆวินมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน
ใช่แต่ตอนนั้นไม่มีใครอยู่แล้วตรงข้างใต้เป็นซอยเปลี่ยวๆเลย
แต่ ครับเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเราเคยได้ยินมาบ้างไหมฮะ
ก็มีบอกกันเยอะนะครับคนข้างในเนี่ยบางคนก็โดนขโมยรถมั่งโดนอะไรอย่างงี้มั่งมีโดนดักจี้ตรงนี้มั่งอะไรเงี้ยตรงสะพานลอยแถวนี้นะ
แต่เราเนี่ยเดินมาตลอดไม่เคยเจอ
ใช่มีครั้งเนี้ยโชคดีเจออะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้ต่อไปเรารู้สึกกลัวไหมว่ากับ
กลัว ก็อย่างวันนี้ผมว่าคือโดยปกติผมทำงานก็เลิกดึกประจำอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็จะกลับเวลาประมาณนี้ต่อไปก็ ถ้าเลิกดึกผมก็คงต้องนั่งแท็กซี่กลับอะไรเงี้ย หรือไม่ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็คงย้ายไปอยู่แถวเนี้ยย้ายหอดีกว่า
ครับ
ใช่เพราะว่าบางทีเราเอาคอมมาเราเอาอะไรมามันก็มีทรัพย์สินอะไรเงี้ยโดนที่มันไม่คุ้ม
แต่ว่าด้วยลักษณะชุมชนข้างในเนี่ยเรารู้สึกได้ไหมว่ามันอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้มีเหตุการณ์แบบนี้ด้วย
มันก็อาจจะเป็นไปได้นะฮะ อันนี้แต่ผมก็ไม่รู้มัน คือบางทีมันก็ข้างในนี้ก็จะมีวงเล่านะ มีอะไรเยอะแยะบางทีก็มีคนแทงกันก็มี ใช่ข้างในนี้เขาก็บอกว่าเอออันตรายอย่าเดินผ่านเยอะอะไรเงี้ยครับ
ฟังดูแล้วน่ากลัวจริงๆฮะคุณเสกชัยไม่ใช่เฉพาะคนร้ายเท่านั้นนะฮะคนที่ตั้งวงเล่าตรงนั้นก็น่ากลัว
ครับ ครับแต่โชคดีนะที่คุณจุ้ยที่สามารถที่จะวิ่งหลบหนีออกมาได้และไม่ถูกทำร้ายซึ่งคนร้ายก็มีทั้งมีดและอาวุธปืนน่าจะเป็นอาวุธปืนปลอมที่มีการข่มขู่มาทั้ง3คน
<laughs> ครับ ครับ อืม ครับ สันนิษฐาน
คุณจุ้ยวิ่งขึ้นทันได้อย่างน้อยร้านข้าวต้มตรงนั้นอย่างน้อยเป็นตัวช่วยไม่ให้คนร้ายตามขึ้นมา
<laughs> ครับ เออ ครับ หลายคนนะไม่ใช่เฉพาะคุณนารากรเท่านั้นหลายคนบ่นเหมือนกันว่าซอยเปรมประชากรเนี่ยโอ้โหเปลี่ยวแล้วก็มีการชิงทรัพย์เนี่ยบ่อยครั้งทีเดียวนะครับมาตรการป้องกันในมาตรการในการดูแลต้องตรวจสอบกับทางผู้กำกับสภ.บางแก้วพันตำรวจเอกสง่าธีระสรัญญานนท์นะครับสวัสดีครับผู้กำกับสง่าครับ
ครับ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผู้กำกับสง่าฮะซอยเปรมประชากรได้รับแจ้งไหมครับว่าเรื่องเหตุเกิดเหตุชิงทรัพย์เนี่ยบ่อยครั้งมากครับ
ครับ
เพิ่งจะได้รับแจ้งจากทางรายการเมื่อสักครู่
ครับ
ครับ
นะยังไม่มีการมาแจ้งความตรงนี้เลยนะ
ครับ
อืม
แล้วก็ทางสถานีตำรวจบางแก้วเนี่ยในจุดดังกล่าวเนี่ยไม่เคยได้รับแจ้งในลักษณะแบบนี้มาก่อนเลยครับ
อ๋อคือผู้เสียหายที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่มีการแจ้งความตำรวจก็เลยไม่รู้เลยไม่รู้
ครับ
ใช่ครับใช่ครับไม่
เรื่องเลย
เคยรับแจ้งเหตุในจุดนี้เลยครับ
อ๋อ
ครับ
ครับตอนนี้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมแล้วฮะผู้กำกับไอ้บริเวณจุดนี้เขาบอกว่าเปลี่ยวมากทีนี้เราจะทำยังไงครับผู้กำกับครับ
ในจุดที่เปลี่ยวนะเราต้องดูว่าหนึ่งในส่วนถนนเปลี่ยวมีไฟมีอะไรบ้างหรือเปล่ายังไงเนี่ยผมจะลงไปดูในพื้นที่นะ
ครับ
ครับ
ฮะว่าตรงนั้นเป็นยังไงซึ่งในขณะนี้ผมอยู่ในจุดพื้นที่
ครับ
ที่แจ้งว่าเกิดเหตุนะฮะ
ครับ
ครับ
กำลังอยู่ในจุดพื้นที่อยู่เดี๋ยวผมจะดูว่ามันเปลี่ยวในลักษณะตรงนี้เราจะต้องหามาตรการหรือจะใช้สายตรวจเข้ามาในช่วงเวลาที่เปลี่ยวอย่างไรนะฮะเดี๋ยวจะดูได้หามาตรการต่อไปครับ
ครับ
ซึ่งบริเวณใต้ทางลอดถนนบางนาตราดข้างล่างตรงนั้นถือว่ามืดนะฮะท่านผู้กำกับแล้วก็ภายในซอยกว่าจะถึงซอยเข้าไปในซอยเปรมประชากรตรงนั้นก็ ระยะทางก็ถือว่าเปลี่ยวอยู่ใช่ไหมครับ
ระยะทางตรงนั้นเปลี่ยวฮะเปลี่ยวแต่ว่าในช่วงเวลา ช่วงกลางวันและช่วงหัวค่ำเนี่ยจะมีคนพลุกพล่าน
ครับ
ครับ
เราไม่น่ากลัวนะแต่ว่าช่วงดึกเนี่ยไม่ค่อยมีคน
อืม
ในช่วงดึกไม่ค่อยมีคนสัญจรผ่านไปมา
ครับ เคยใช้เส้นทางนี้เหมือนกันนะครับผู้กำกับสง่าครับคือหนึ่งบริเวณจุดที่จะต้องมีการปรับปรุงเรื่องของไฟฟ้าเนี่ยไม่มีเลยครับ
ครับ ครับผมจะได้ประสานกับผู้เกี่ยวข้องทางอบตเนี่ยเพื่อดำเนินการเกี่ยวเรื่องไฟต่อไปนะในส่วนของตำรวจนะจะเพิ่มความถี่ของสายตรวจในการจะตรวจในบริเวณจุดดังกล่าว
ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
จะมีการตั้งด่านเพิ่มในจุดนั้น
อืม
นะเราจะดำเนินการนะฮะถ้าเกิดว่าเราได้รับแจ้งเราจะได้หามาตรการในการดำเนินการป้องกันต่อไปครับ
ครับบริเวณจุดที่เกิดเหตุนะผู้กำกับครับมันเป็นรอยต่อระหว่างสน.บางนากับสภ.บางแก้ว
ใช่ครับใช่ครับ
มันจะสามารถที่จะประสานกันได้ไหมครับสองโรงพักเพื่อในการป้องกันแล้วก็
ได้ครับได้ครับประสานอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ประสานอยู่แล้วแต่ว่า พอผู้เสียหายคิดว่าทรัพย์เล็กๆน้อยๆ
อืม
นะมันไม่ใช่ทรัพย์มากมายก็เลยไม่ได้ไปแจ้งที่โรงพักพอไม่ไป
ครับ
ครับ
แจ้งเนี่ยเราก็ไม่ทราบว่ามีเหตุเกิดขึ้นในลักษณะแบบนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
ครับ
เมื่อเราทราบมีเหตุเราจะได้หามาตรการในการป้องกันต่อไปครับ
ครับ
ครับเพราะว่า
นี่อาจจะ ครับ
อีกฝั่งหนึ่งฝั่งริมคลองมาในพื้นที่สน.วังนาซึ่งเป็นสะพานลอยที่อยู่ตรงข้ามตึกเนชั่นเลยตรงนี้ครับท่านผู้กำกับพอลงไปฝั่งโน้นก็ มีผู้เสียหายหลายรายที่ร้องมายังทีมข่าวจะอยู่ซอยเปรมแล้วก็ถูกชิงทรัพย์บริเวณป้ายรถเมล์รายถึง2รายครับก่อนหน้านี้แต่นั้นคืออยู่ในพื้นที่ของสน.บางนาครับ